สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ ขออนุญาตรีวิวตอนนี้มันประมาณ3 ทุ่มนะครับ ของวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยว วันนี้วันที่10 10 10 18นะครับ ขออภัยนะครับผม ก็คือรีวิวสดๆนะครับ ตัวนี้เป็น Tele นะครับผม เดี๋ยวนะสักครู่นะ กีตาร์ Tele นะครับ เป็นงานประกอบนะ body จะเป็นของมายานะ ก็คือ body ของมายาเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเหลี่ยมดีนะครับนี่ครับ แล้ว body มันหนามาก หนาไม่รู้กี่เซนเนี่ยหนามาก แล้วก็เป็นเหลี่ยมดี มันจะเหมือนกับ Fender ตัวอเมริกันนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูนะครับดูจากรูปแล้วก็จากคลิปนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับคอเป็นมายานะครับคอเมเปิลนะครับผมแปะ fingerboard เมเปิลเหมือนกันนะครับผมลายคอโคตรสวยด้วยนะครับนะตามนี้เลยแล้วลูกบิดวินเทจอีกนะครับ คุ้มเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทำโลโก้ Fender นะครับ แล้วก็ ตรงเขาเรียกอะไรอะ ตรง string ตรงเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับดูนะครับผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับทำโลโก้มาเรียบร้อยนะฮะก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ PU หลังเปลี่ยนเป็น เป็นของอะไรไม่รู้ แต่ว่าเป็น Mini Hum ครับแรงนะใช้ได้ล็อกสบายครับยองเปลี่ยนเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ ก็สภาพใช้งานนะครับวินเทจนะส่วนตัวหน้าเป็นเขาเรียก เป็นลิปสติกนะครับของ Wilkinson นะครับ ตัวหน้าก็คมคม ก็ตามสไตล์ Tele นะครับผมเสียงอาจจะแบบ ไม่ได้แรงมากอยู่แล้วครับ Tele นะครับ แต่เน้นก็แบบ เน้นแบบใสๆนะผมว่านะ Tele นะก็จะมีความแบบใสๆอยู่แล้วนะ นี่กีตาร์นะครับ ผมจะต่อผ่านกีตาร์แล้วก็ตู้แอมเลยนะครับ นี่ครับ Boss ตู้เล็กนะครับ อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างห้องจะด่านะครับ ก็ผมจะ test เป็นตัวหน้าก่อนนะครับ ตัวหน้าเลยนะ volume นะครับ test volume ก็ใช้ได้นะครับ เสียงแบบมันออกไปแนว ตีคอร์ดมันครับตัวนี้ ก็ เสียงตัวหน้าใน Wilkinson นะครับ ชัดเจนอยู่แล้ว ชัดเจนนะครับทุกโน้ตนะครับ Wilkinson เนาะ ต่อไปนะครับเป็นตัว ผสมนะครับ ผสมระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ค่อย เร็วๆหน่อยนะครับ คลิปนะครับผมแต่ว่าก็จะพยายามให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ผมเร่งเสียงขึ้นมานิดนึงครับ ก็ตัวเนี้ยตัวผสมกันนะครับ ก็จะมีความจี่เล็กน้อยนะครับ ตึกหลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมส่วนตัวชอบนะมันออกแนวคล้ายๆกับ SG ครับ ก็ Tele นะครับผมตามสไตล์ Tele ก็รุนแรงอยู่แล้ว ออกแบบบางใสๆ ต่อไปเป็นตัวหลังนะครับ Mini Hum ก็จะแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือของยี่ห้ออะไรนะแต่ความรู้สึกเหมือนว่ามันค่อนข้างที่จะเสียงมันแบบนวลดีครับมันไม่ได้แหลมหรือบางหรืออะไรเนี่ย อาจจะจี่เพราะว่าผมใช้หม้อแปลงจากต่อไฟบ้านนะครับ อยู่ที่คุณภาพของสายกาวของแต่ละที่ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดตอนนี้ผมใช้หม้อแปลงนะครับนี่อยู่ขออภัยเรื่องขัดรีวิวนิดนึงเนี่ยผมต่อหม้อแปลงอยู่ถ้าผมดึงหม้อแปลงออกเนี่ยผมดึงหม้อแปลงออกมันเงียบทันทีเลยนะครับผมนี่นะกีตาร์ผมก็เงียบนะนี่กีตาร์ผมเงียบปกติ แต่ว่าเสียงมันจะเบาเพราะว่ามันใช้ถ่าน นะมันใช้ถ่านนี่แจ้งกันตรงๆก่อนมันใช้ถ่านซึ่งผมจะใช้เนี่ยผมใช้หม้อเสียบหม้อแปลงเนี่ยมันเลยจี่นะครับไม่ได้เกี่ยวกับกีตาร์นะครับ ปึ๊บ ก็จะมีความจี่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับไม่มีอะไรเราใช้ test สินค้าเนาะโอเค ตอนนี้ก็เป็นเงี้ย ประมาณนี้นะครับผมต่อไปข้ามไปที่เสียงแตกกันเลยนะครับเสียงแตกก็แรงอยู่นะครับตัวนี้ Mini Hum นะครับ ก็จะมีจี่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผม ชัดเจนนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นตัวหลังนะครับ ต่อไปผมจะไปข้ามไปเป็นตัว neck เลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบติปติกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยครับ เสียงมันจะแบบเสียงแตกของตัวหน้าจะเป็นใสๆมันออกจิกๆหน่อย ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ครับจัดได้เลยนะครับเนี่ยครับพร้อมสภาพดีนะครับเสียงดีเล่นง่ายไม่ติดเฟดนะครับผมเสียงคลีนนี่โอ้โหอย่างจ้าบ เทเลนะครับผมก็เสียงคลีน ผมอาจจะไม่ได้เปิด volume ดังมากนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผมขอบคุณครับ